เพื่อนๆนั่งเล่นกันอยู่ในห้อง เพื่อนคนหนึ่งเลื่อนโทรศัพท์ไปเจอข่าวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งจึงให้เพื่อนๆได้ดู
ใครเคยเห็นคุกที่ให้เลี้ยงแมวบ้าง ที่อเมริกาเนี่ยจะมีอยู่คุกหนึ่งที่มีโปรแกรมส่งแมวจรไปให้นักโทษเลี้ยง เพราะนอกจากจะช่วยมอบความอบอุ่นให้บรรดาแมวจรที่ถูกทิ้งแล้ว ยังช่วยให้เหล่านักโทษกลายเป็นคนที่ดีขึ้น สังคมในคุกก็ดีขึ้นไปด้วย
นี่นี่พวกแกดูนี่สิ ในประเทศอเมริกา เขามีโครงการใช้แมวจรจัดเพื่อช่วยบำบัดนิสัยนักโทษด้วย ดูน่าสนใจจัง
จริงปะเนี่ย แล้วแมวพวกนั้นจะปลอดภัยจะไม่โดนทำร้ายจากนักโทษหรอ
นั่นนะสิ ขึ้นชื่อว่าเป็นนักโทษ ไม่ว่าจะทำคดีอะไรมาก็ดูน่ากลัว แล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าน้องแมวที่ใช้บำบัดนักโทษจะปลอดภัยจากพวกเขา
ขอคิดก่อนนะ งั้นเราลองไปถามอาจารย์กันไหม
ได้สิ พวกเราก็อยากรู้เหมือนกัน
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์ พวกเราขอรบกวนเวลาอาจารย์สักครู่นะคะ
พวกเราอยากทราบว่าเรือนจำที่ประเทศอเมริกา มีโครงการที่ใช้แมวเพื่อช่วยบำบัดนักโทษ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคะอาจารย์ ว่านักโทษที่เข้ารับการบำบัดจะนิสัยดีขึ้นจริงใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วน้องแมวที่ใช้เพื่อการบำบัดนักโทษจะปลอดภัยไหมครับ
หัวข้อน่าสนใจมาก งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้นิสิตฟังคร่าวๆนะคะ หากพูดถึงการดูแลเรื่องสุขภาพในเรือนจำ การดูแลสุขภาพจิตน่าจะเป็นประเด็นที่ขาดไม่ได้ในเรื่องนี้ งานวิจัยที่ผ่านมาต่างยืนยันผลตรงกันว่าสุขภาพจิตของผู้ต้องขังในเรือนจำเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการป่วยก่อนเข้าเรือนจำมาก่อนแล้ว หรือด้วยสาเหตุจากยาเสพติด ปัญหาครอบครัวต่างๆ หรือผู้ต้องขังที่เพิ่งมีอาการป่วยเมื่อเข้ามาในเรือนจำเพราะความเครียดจากคดี การปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นชิน และการที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนไม่คุ้นเคยจำนวนมาก เป็นสิ่งที่หน่วยงานที่รับผิดชอบต่างให้ความสำคัญต่อการแก้ปัญหา มีโครงการที่หน่วยงานรัฐร่วมมือกันส่งจิตแพทย์เข้ามาฟื้นฟูจิตใจของผู้ป่วย หรือโครงการจากหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาทำกิจกรรมให้ผู้ต้องขัง แต่ด้วยปัจจัยและเงื่อนไขต่างๆ ทำให้การรับมือต่อปัญหานี้ยังไม่สามารถทำให้ผู้ต้องขังได้รับการรักษาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควร และหลายครั้งที่เรามักจะเห็นสัตว์ตัวน้อยที่โชคไม่ดีนัก เช่นน้องแมวที่อาจจะโดนทิ้ง ถูกทำร้ายหรือต้องเร่ร่อนไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง ทางรัฐจึงต้องจัดการที่จะต้องนำสัตว์เหล่านั้นมาดูแลที่ศูนย์พักพิง แมวหลายตัวที่มาอยู่ที่ศูนย์พักพิง มักมีประวัติการถูกทารุณกรรมมาอย่างยาวนาน จึงทำให้พวกมันไม่สามารถเข้าสังคมกับมนุษย์ได้อย่างเหมาะสม แมวเหล่านี้ขาดความไว้วางใจในผู้คนและมีโอกาสน้อยที่จะถูกนำไปเลี้ยง สิ่งที่พวกมันต้องการ คือการดูแลเอาใจใส่ด้วยความรักอย่างอ่อนโยนก่อนที่จะหาบ้านถาวรได้ นี่เลยเป็นสาเหตุให้เรือนจำแห่งหนึ่งในรัฐอินเดียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา นำแมวจรจัดจากศูนย์พักพิงมาเลี้ยงไว้ที่นี่ จนทำให้ผู้ต้องขังกลายเป็นทาสแมวสุดอ่อนโยน ในปีพุทธศักราช 2558 องค์กรพิทักษ์สัตว์ในรัฐอินเดียนา สหรัฐอเมริกา ได้เริ่มต้นโครงการ Forward ในทัณฑสถานเพนดอนตันขึ้น ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการนำแมวจากศูนย์พักพิงไปเลี้ยงที่เรือนจำเพื่อให้ผู้ต้องขังได้ดูแลพวกมัน ก่อนที่จะหาบ้านใหม่ให้พวกมันได้ นักโทษในเรือนจำนี้ ส่วนใหญ่ไม่เคยสนใจอะไรนอกจากชีวิตตัวเองมาเกือบทั้งชีวิต พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าภารกิจจากโครงการที่แท้จริงแล้ว คือการทำให้พวกเขาเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมโลกมากขึ้น และสิ่งที่ได้รับกลับมาเมื่อเปิดใจเข้าร่วมโครงการคือผลดีทั้งทางจิตใจ ร่างกาย และอารมณ์ แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งกับตัวน้องแมวด้วย เรียกได้ว่าวินวินได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เคท บิกเลอร์ ชายอายุ 50 ปี หนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการได้บอกว่าถ้าหากเขาไม่เข้าร่วมโครงการนี้ เขาคงไม่มีทัศนคติความคิดเชิงบวกได้ดีเท่าตอนนี้ น้องแมวจากโครงการได้เปลี่ยนความคิดของชายขี้ยาคนหนึ่ง ทำให้เขาได้คิดทบทวนตัวเองว่าชีวิตนั้นมีค่าขนาดไหน และอายุสั้นเพียงใด และเปลี่ยนไปจากคนขี้ยาไปสู่คนที่มีสุขภาพดีอย่างรวดเร็วได้แบบนี้ และเมื่อชายคนนี้พ้นโทษเขาก็ได้งานที่ดีทำ และเขาได้ตัดสินใจอุปถัมภ์น้องแมวจากโครงการและตั้งชื่อว่ากาลิเลโอ จากการที่ได้ศึกษาข้อมูลการวิจัยและสื่อต่างๆ จะเห็นได้ว่าในการกระทำความผิดเกิดขึ้นจากความรู้สึกนึกคิดจากภายใน และในบทลงโทษอาจจะไม่ได้คำนึงถึงสุขภาพจิตเป็นอันดับแรก ทำให้เกิดผลตอบรับในการกลับมากระทำความผิดซ้ำอีกมีอยู่เรื่อยๆ และในการใช้สัตว์เลี้ยงในการบำบัดนักโทษเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่ได้มีการวิจัย และได้นำมาทดลองใช้กับนักโทษในต่างประเทศ เกิดผลดีต่อสภาพจิตใจ และสภาพชีวิตของบุคคลในเรือนจำ และยังเชื่อว่าเมื่อบำบัดสภาพชีวิตและจิตใจของนักโทษแล้ว ส่งผลให้นักโทษไม่กลับมากระทำความผิดซ้ำอีก เนื่องจากสาเหตุในการกลับมากระทำความผิดซ้ำเกิดจากจิตใต้สำนึกและศีลธรรมของบุคคลนั้นมากกว่า ซึ่งในการเปลี่ยนเจตคติหรือเปลี่ยนความคิดจิตใจของนักโทษต้องแก้ไขจากต้นเหตุของปัญหามากกว่าการแก้ที่ปลายเหตุจะทำให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด นั่นคือเหตุผลที่ทำให้บางประเทศและในประเทศได้มีโครงการสัตว์บำบัดขึ้นเพื่อการแก้ไขฟื้นฟูนักโทษเป็นสำคัญ เท่านี้นิสิตคงน่าจะเข้าใจวัตถุประสงค์กันแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจ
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 แล้วค่ะ
แล้วครับ
แล้วค่ะ
อาจารย์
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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับความรู้ครับ